สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Messenger แล้วก็ Facebook นะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราสอนวิธีการลบแอป Messenger แล้วก็ Facebook แบบถาวรกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเรียกคืนหรือว่ากู้บัญชี Messenger แล้วก็ Facebook ที่เราลบกลับคืนมานะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่แอป Facebook กันก่อนนะคะ จะเห็นว่าคลิปที่แล้วปุ้ยลบบัญชีตัวนี้ออกไปใช่ไหมคะ ก็คือ SP Channel ตัวนี้ค่ะ ก็ลองคลิกเข้าไปนะคะอ่าระบบเขาก็จะบอกให้เรายืนยันตัวตนใช่ไหมคะตรงนี้ แล้วเราลองมากดที่เริ่มต้นใช้งาน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วลองมากดที่ตัวบัญชี Facebook นะคะ แล้วก็มาเข้าสู่บัญชีตัว Facebook ที่เราลบไปเมื่อกี้ค่ะ ก็คือบัญชีนี้ใช่ไหมคะ SP Channel ก็จะขึ้นข้อความว่า บัญชีผู้ใช้ใช้งานไม่ได้ชั่วคราวขออภัย บัญชีผู้ใช้ของคุณใช้งานไม่ได้ชั่วคราวโปรดเข้าสู่ระบบที่เว็บไซต์ Facebook จากคอมพิวเตอร์และทำตามคำแนะนำที่ปรากฏใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะกู้คืนบัญชีที่เราลบไปแบบถาวรนะคะ ก็คือณตอนนี้เราจะต้องเข้าสู่ระบบด้วยคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าเรามากดตกลงก่อนนะคะ ณตอนนี้เราอยากจะกู้ผ่านมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของเราใช่ไหมคะ ก็คือให้เราเอามาใช้แอปตัวนี้ค่ะ ก็คือ Google Chrome นะคะตัวนี้ เราจะแปลงให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปอะค่ะ ก็เดี๋ยวคลิกเข้าไปที่แอป Google Chrome เลยนะคะ มาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปอะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าเว็บไซต์ Facebook กันก่อนนะคะ ตรงนี้ไปที่ช่องค้นหานะคะอ่า เว็บไซต์นี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูจุดสามจุดตรงนี้กันก่อนนะคะ ว่าเขายังเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปอยู่หรือเปล่า อ่าเขาติ๊กถูกก็คือยังเป็นอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นอยู่หน้าตาการเข้า Facebook ตอนแรก ระบบเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้เรามากรอกตัวอีเมลหมายเลขโทรศัพท์มือถือค่ะ ตัวบัญชีที่เราต้องการจะกู้คืนนะคะ ที่เราลบออกไป ก็ให้เรามาใส่ตรง user ตรงนี้นะคะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็มากรอกที่รหัสผ่านนะคะ อ่า ต่อมาก็มาเลือกที่เข้าสู่ระบบค่ะ อ่า มาถึงหน้านี้ระบบจะบอกว่า บัญชีของคุณมีกำหนดลบในวันที่ สิบสาม กค สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หากคุณต้องการยกเลิกการลบบัญชีของคุณหรือต้องการเรียกคืนเนื้อหา หรือข้อมูลใดๆที่คุณเคยเพิ่มไว้ ให้คลิกยกเลิกการลบ มิเช่นนั้น Facebook จะเริ่มการลบบัญชีของคุณในอีก สามสิบ วัน จากนี้หลังจาก สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด คุณจะไม่สามารถเข้าถึงบัญชีหรือเนื้อหาใดๆที่คุณเคยเพิ่มไว้ ได้อีกต่อไปใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ยกเลิกการลบตรงนี้ค่ะ เราก็จะเข้าสู่หน้าของบัญชี Facebook ตัวที่เราลบไปคืนกลับมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูที่แอป Facebook กันเลยค่ะ อ่า เข้ามาที่แอป Facebook นะคะ เดี๋ยวมาล็อกอินตัวนี้อีกครั้งกันนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เขาก็จะกลับคืนมาแล้ว ตัว Facebook ที่เราลบไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูที่ Messenger กันเลยค่ะ แอป Messenger นะคะ มาล็อกอินบัญชีตัวนี้ค่ะ ที่เราเคยลบไป ระบบเขาก็จะเริ่มต้นเข้าใช้งานเหมือนตอนแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาตั้งค่าพวกนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อ่า เขาก็จะเข้าสู่หน้าแชทของ Messenger เหมือนเดิมค่ะ เท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะกู้คืนบัญชีหรือว่าเรียกบัญชีของ Messenger แล้วก็ Facebook ที่เราเคยลบไว้ก่อนหน้า สามสิบ วันนะคะ กลับคืนมาเหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนที่เปลี่ยนใจไม่ต้องการลบแล้วก็สามารถ ใช้วิธีการนี้ได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ